Welcome, welcome, y'all. ว่าเพื่อคนใต้ Down South ain't the right here. I think you ain't ready for the shit, man. You ain't ready for this shit. So ride with me, boy. Ride with me, boy. กูพาไปล่องใต้ Come on.
Are you ready to ride? And is everybody ready? Man, welcome to the sound.
เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนด้วยอุ้มข้าเสียอุ้มมาด้วยข้าเสียอุ้มด้วย
เพื่อน
เพื่อนตายเอาเพื่อนก่อนนะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
เดี่ยวเลย
คุยอะ
คุยเลย
เล่นตรงกลางเลยมึงไม่เล่นตรงกลางเลยเฮ้ยมึงตามเสียงมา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 
โง่เลยเนี่ย
มาแล้วส่งมา
บัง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 
ตายเหี้ยตาย
เดี่ยวเลยก็พอเลยเนี่ยบ้านเราอ่ะเดี่ยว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 
หยิบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนหน่อย
เดี่ยว
ตักศพอะ จะ feel me on the trap มันก็หันเรา back แล้วล่องใต้ with me ก็พวกกูเยอะมากมายกว่าเม็ดทรายที่มีและจิตวิญญาณร่างกายกูในกันและตายที่นี่
โง่โง่โง่มองหน้าไม่ไหวเลยเหี้ย
ตัวไหนด่าคุยไอ้เหี้ยคุยมึงอ่ะ คุยขยะ
ปล่อยไปพี่ช้างตัวนั้น ไปปล่อยไปพี่ช้างตัวนั้นส่งมันออกมาไม่ส่งมา ต้องเปิดเราเล่นต้องเปิด
มาเลยตรงกัน
บ้านเรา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 เอาศพไปบ้านมันเอาศพไปบ้านมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้ายศพมาฝั่งนี้เอ้ยย้ายศพมาฝั่งบ้านมันย้ายมาย้ายมาอุ้มหน่อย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 ง่ายๆอุ้มหน่อย
โง่โง่
ทางเราบ้าง
โดนเนี่ยไอ้ควายเหี้ย
ควายเลยเหี้ย
ที่มีใคร
ศพมันนอนกับศพมันกับศพมัน
เพื่อนตายเยอะนะอุ้ยแต่มันตายเยอะกว่าว่ะ
ไม่เป็นไรได้ศพมันเยอะกว่า
เฮ้ย
เคลียร์ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปไปเป็นเวฟไปเวฟ
ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนค่อยไป
เอาเพื่อนก่อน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 
โง่โง่โง่เสี่ยวเลย
หยิบเพื่อนด้วยเฮ้ยหยิบเพื่อนได้ดิหยิบเพื่อนได้ดิอย่าพุ่งหัวเล่นดิข้างกำแพงอ่ะหยิบเพื่อนหน่อย
มวยมาแจกไฮไลท์กูไอ้เหี้ย
แผนมึงก็โดน
มีใครกล้ามาเข้ามาเบลเนี่ย
กูแจกไข่พวกกระจอก
ช้อนนั้นกูมีพาแนวแบบลาไปเลยเสาไซกูเด็กมาหาคนไล่มาไกลกว่าที่กูเคยตอนแรกกูเข้ามา
มึงอะตาย
โง่เหมือนเดิม
มีศพเพื่อนหน่อย ศพมันออกมา
โดยฝ่าย Rookie ชนะคะแนนด้วย 7-0 แล้วก็
สารสินเข้าบุกแล้วมาสำแดงในเดเขาภูเก็ตดาวเท่ากันยาวผู้ยาวไปแล้วผมเชื่อ I'm back up in this place.